ไขปริศนาเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ คำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุดที่ทุกคนให้ความเคารพและนับถือ ได้ทำนายถึงดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิดในวันเสาร์ คนที่เกิดในวันเสาร์นั้นชะตาชีวิตในวัยกลางคนจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูล ถึงว่าจะเกิดมาจนก็รวยได้ ถือว่านี่บ่แม่นเรื่องบังเอิญ เป็นเพราะบุญวาสนาของคนที่เกิดในวันเสาร์แท้ๆที่ได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ เพราะคลิปมีเป็นหมื่นเป็นแสนคลิป ต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆ จะเปิดดังๆก็ได้หรือหาบ่อนสงบสงบฟัง เพราะคลิปเหล่านี้นั้นหาดูได้ยากแล้ว สิ่งที่คนเกิดวันเสาร์จะได้รับหลังจากคลิปนี้จบนั่นก็คือ ท่านจะได้ล่วงรู้ถึงเคล็ดลับในการเสริมบุญเสริมดวงชะตาบารมีให้แก่ตนเอง ที่จะเฮ็ดให้ชีวิตร่ำรวยเป็นเศรษฐีตั้งแต่อายุยังน้อย บ่เชื่ออย่าลบหลู่ ต่อไปจงเฮ็ดจิตใจให้สบายและระนึกอยู่ในใจอยู่เสมอว่า ความร่ำรวยกำลังจะเข้ามาหาแล้ว เพราะสิ่งที่คนเกิดวันเสาร์เคยคิดเคยฝันเคยปรารถนาไว้ก่อนหน้านี้ บ่ว่าจะเป็นบ้าน รถ ที่ดินทรัพย์สินที่มีค่าต่างๆ รับรองและการันตีได้เลยว่าจะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน ถ้าอยากหวิดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตรากตรำทั้งหลายทั้งปวงจงฟังคลิปนี้ให้จบ อย่าหาว่าบ่เตือน คนที่เกิดในวันเสาร์นั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์ติดตัวมาตั้งแต่เกิด จึงสามารถดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาหาได้แบบง่ายๆ และคนที่เกิดในวันเสาร์นั้นเป็นคนที่มีหมู่เพื่อนมิตรสหายค่อนข้างจะหลาย แต่หมู่เพื่อนมิตรสหายเหล่านั้นบ่ค่อยจะจริงใจ และมักจะนำความเดือดร้อนมาให้จึงเฮ็ดให้เสียทรัพย์ได้ ถ้าเลิกคบเพื่อนที่บ่ดีออกจากชีวิต ก็จะมีชีวิตเจริญรุ่งเรืองอย่างเห็นทันตา คนที่เกิดในวันเสาร์เป็นคนที่มักช่วยเหลือคนอื่นในเวลาตกทุกข์ได้ยาก เป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และเป็นคนที่โกรธง่ายหายไว คนที่เกิดในวันเสาร์เบิ่งภายนอกแบบเผินๆเหมือนเป็นคนที่เจ้าชู้ แต่ที่จริงแล้วคนที่เกิดในวันเสาร์นั้นเป็นคนที่หนักแน่นต่อความรัก คนที่เกิดในวันนี้เป็นคนที่มีความฉลาดหลักแหลมอยู่ในตัว และเป็นคนที่มีไหวพริบสามารถเอาตนเองรอดได้อยู่เสมอ ในตำราโบราณโหราศาสตร์ยังได้กล่าวไว้อีกว่า คนที่เกิดในวันเสาร์นั้นบ่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย คนที่เกิดในวันนี้เป็นคนที่มีบุญเก่า เทวดาคอยปกปักรักษาและคุ้มครอง เฮ็ดให้ชีวิตคลาดแคล้วจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง และยังเป็นคนที่มีดวงชะตาแข็งอีกหนึ่งวันเกิดในทั้งเจ็ดวันเลยก็ว่าได้ คนใดที่คิดบ่ดีหรือปองร้ายใส่คนที่เกิดในวันเสาร์ บอกได้เลยว่าเขาคนนั้นคิดผิดและจะแพ้ภัยไปเอง ในชาติปางก่อนคนที่เกิดในวันเสาร์นั้น เคยเฮ็ดบุญถวายกองบุญกองบวชให้แก่พระภิกษุสงฆ์ที่จำศีลภาวนา เมื่อตกลงมาเกิดในชาตินี้ผลบุญที่เคยเฮ็ดมาแต่อดีตชาตินั้น จึงส่งผลให้ชะตาชีวิตในวัยกลางคนจะร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง คนที่เกิดในวันเสาร์ในช่วงวัยกลางคนถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นแห่งชีวิต กิจการงานค้าขาย หยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด เฮ็ดให้ชีวิตประสบผลสำเร็จกว่าคนที่เกิดในทั้งเจ็ดวันเลยก็ว่าได้ ตัวตนของคนที่เกิดในวันเสาร์ ในตำราโบราณโหราศาสตร์ยังได้กล่าวไว้อีกว่า ตอนยังน้อยชีวิตอาจจะพบพ้อกับความทุกข์ยากลำบากตากกำ เนื่องจากฐานะทางครอบครัวค่อนข้างจะยากจนเป็นคนหาเช้ากินค่ำ จึงเฮ็ดให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันเสาร์นั้น ต้องได้ต่อสู้และดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของตนเองและคนภายในครอบครัว จึงเฮ็ดให้คนที่เกิดในวันเสาร์ได้เปรียบกว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆเลยก็ว่าได้ เพราะรู้วิชาต่อสู้วิชาหาเลี้ยงชีพมาตั้งแต่น้อยเยาว์วัย และคนที่เกิดในวันเสาร์นั้นเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้ เป็นคนที่มีเป้าหมายอันชัดเจนในชีวิตของตนเอง จึงเฮ็ดให้ชีวิตในวัยกลางคนดวงชะตาจะพลิกผัน จากหลังมือเป็นฝ่ามือ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่บ่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง ความทุกข์ยากจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาแทนที่ นิสัยของคนที่เกิดในวันเสาร์นั้น เป็นคนสร้างคิดสร้างฝัน จินตนาการอันเลิศหรู ขี้สงสารเจ้าน้ำตา จุดเด่นของคนที่เกิดในวันเสาร์นั้นเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเอง ชัดเจนกับตนเองค่อนข้างสูง และเมื่อได้ลงมือเฮ็ดหยังแล้วก็เฮ็ดจริงทำจริงกัดบ่ปล่อย จึงเฮ็ดให้ชีวิตในวัยกลางคนจะประสบผลสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ คนที่เกิดในวันเสาร์เป็นคนที่มีดวงชะตามหาโภคทรัพย์ในเรื่องของเงินเงินทองทอง และเป็นคนที่มีดวงชะตาแห่งความโชคดีกว่าคนที่เกิดในทั้งเจ็ดวันเลยก็ว่าได้ เป็นเพราะบุญเก่าของคนที่เกิดในวันเสาร์ที่เคยเฮ็ดมาแต่อดีตชาติ โชคชะตาวาสนาของคนที่เกิดในวันเสาร์มักจะมาในรูปแบบผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือ จึงเฮ็ดให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และในการงานที่เฮ็ดอยู่นั้นก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีหน้ามีตาในวงสังคม และจะมีเพศตรงข้ามผิวสีขาวเหลืองจะมาให้โชคลาภ จึงเฮ็ดให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันเสาร์จะหวิดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตากกำทั้งหลายทั้งปวง เงินจะมีเข้ามาให้ใช้จ่ายแบบบ่ขาดมือ ในช่วงหนึ่งของชีวิตของคนที่เกิดในวันเสาร์ จะมีเทวดาประจำโตและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองเคารพและบูชา จะมาเข้าฝันบอกเลขบอกเบอร์ เฮ็ดให้ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันเสาร์นั้น จะมีโอกาสสูงที่จะถูกหวยรวยเบอร์หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ถึงว่าตัวคนที่เกิดในวันเสาร์นั้นจะปิดตาจับ หลับตาซื้อ รางวัลที่หนึ่งก็จะเข้ามาหาอยู่ดี เฮ็ดให้ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันเสาร์นั้นเงินล้านจะหล่นทับแบบบ่ทันได้ตั้งตัว ชีวิตจะลืมตาอ้าปากได้ จะได้นอนนับเงินแสนโกยเงินล้านในชั่วข้ามคืน สามารถเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสินปลูกเรือนหลังใหม่ถอยรถป้ายแดง ซื้อทรัพย์สินที่มีค่าตามสบายใจได้เลย เฮ็ดให้ชะตาชีวิตนี้บ่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน หมอดูดังถึงแปดสำนักได้ทักท้วงตัวคนที่เกิดในวันเสาร์ก็คือ บุญเก่าและเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตาแนมบ่เห็น จะมาดลบันดาลชี้ทางให้แก่ชีวิตคนที่เกิดในวันเสาร์ พบพ้อแต่สิ่งดีๆ ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ เมื่อชีวิตพบพ้อกับความทุกข์ยากลำบาก สุดท้ายแล้วก็จะลุล่วงผ่านมันไปได้ด้วยดี ชีวิตของคนที่เกิดในวันเสาร์จะร่ำรวยและตั้งโตได้ก็ต่อเมื่อ ชีวิตก้าวขึ้นสู่วัยกลางคน เพราะในช่วงนี้ดวงชะตาจะเปิด เปิดรับเอาโชคลาภและเงินทอง ในช่วงนี้ความทุกข์ยากจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน คนที่เกิดในวันเสาร์เป็นคนที่มีความคิดความฝันที่บรรเจิดเลิศล้ำ จึงเฮ็ดให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ากว่าเพื่อนร่วมงานที่อยู่ด้วยกัน คนที่เกิดในวันเสาร์อาจจะมีคู่ครองที่มีฐานะแตกต่างกัน เพราะคนที่เกิดในวันเสาร์นั้นจะได้คู่ครองที่มีฐานะดีกว่าหรือร่ำรวยกว่าตนเอง จึงเฮ็ดให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันเสาร์นั้น มักจะได้รับข่าวดีอยู่เป็นเนืองนิจจากคู่ครองคู่ฮักของตนเอง จุดเด่นของคนที่เกิดในวันเสาร์บ่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย คนที่เกิดในวันเสาร์นั้นเป็นคนที่ฮักอิสระ และชีวิตจึงบ่มักขึ้นอยู่กับไผ ถ้าอยากจะเฮ็ดหยังแล้วก็จะเฮ็ดมันด้วยตนเอง ในตำราโบราณโหราศาสตร์ยังได้กล่าวไว้อีกว่า เคล็ดลับในการเสริมดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิดในวันเสาร์นั้น ถ้าอยากให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยตั้งแต่อายุยังน้อย นั่นก็คือ เคล็ดลับข้อที่หนึ่งนั่นก็คือการขอขมากรรมขอพรจากพ่อและแม่ พระพุทธเจ้าได้กล่าวไว้ว่า พ่อแม่นั่นเปรียบเหมือนดังพระอรหันต์ เป็นผู้มีอุปการีคอยเกื้อหนุนนำเฮา และกรรมนั่นเองที่ผูกพันทำให้เป็นพ่อแม่ลูกกัน ไผก็ตามที่เฮ็ดให้พ่อแม่เสียใจเสียน้ำตา นำแต่ความเดือดร้อนมาให้พ่อแม่ เว้าบ่ดีนินทาว่าร้ายกับพ่อแม่ หลายคนชีวิตติดๆขัดๆและมักจะไปเฮ็ดบุญอยู่วัดนั่นวัดนี้เถื่อ ไปขอพรตามสถานที่ต่างๆไกลบ้านจนลืมไปว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คือพ่อแม่ การขอขมากรรมพ่อแม่นั่นจะเฮ็ดให้เคราะห์กรรมเบาบางลง จากเคราะห์ร้ายๆจะกลายเป็นดี จากชีวิตติดๆขัดๆก็จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน วิธีขอขมากรรมพ่อแม่นั้นมีดังนี้ เทียนห้าคู่ดอกไม้ห้าคู่ แต่งใส่ขันแล้วเอาวางไว้ต่อหน้าพ่อแม่ กราบสามเทื่อยกมือขึ้นเหนือหัว แล้วกล่าวคำว่า กายกัมมัง วาจีกัมมัง นะโมกัมมัง ลูกสื่อพร้อมนามสกุล กรรมอันใดที่ลูกเคยทำผิดพลาดมาแต่อดีตแต่ชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ด้วยกายก็ดีวาจาก็ดี ทั้งตั้งใจหรือบ่ตั้งใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอให้พ่อแม่อโหสิกรรมให้อภัยแก่ลูกด้วยเถิด แล้วยกขันให้พ่อแม่ให้ท่านรับเอา เพียงเท่านั้นก็ถือว่าท่านอโหสิกรรมให้อภัยแก่เฮาแล้ว นั่นจะเฮ็ดให้ชีวิตหมดเวรหมดกรรม เฮ็ดหยังทำหยังก็จะขึ้นจะเกิด เฮ็ดบ่พอได้ก็จะได้ เฮ็ดบ่พอมีก็จะมี กิจการงานค้าขาย หยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด เฮ็ดให้ความทุกข์ยากจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาแทนที่ เคล็ดลับข้อที่สองนั่นก็คือการรักษาศีลห้า การปฏิบัติศีลห้านั้นหลายคนอาจปฏิบัติได้ แต่บางคนอาจปฏิบัติบ่ได้ แต่เคล็ดลับนั่นก็คือในทุกๆวันศีล เราควรปฏิบัติศีลห้าให้ได้ทั้งห้าข้อ เพราะในทุกๆวันศีล ตามตำราโบราณโหราศาสตร์ยังได้กล่าวไว้อีกว่า จะมีเหล่าทูตเทวดาทั้งห้าองค์ลงมาในดินแดนโลกมนุษย์ ศีลทั้งห้าข้อนั้นมีดังนี้ หนึ่ง คือการละเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตน้อยใหญ่ สอง คือการละเว้นจากการลักหรือเอาของคนอื่นมาเป็นของตนเอง สาม คือการละเว้นจากการผิดศีลธรรมผิดลูกผิดเมีย ลิ้นสู้เมียทาน สี่ คือการละเว้นจากการพูดเท็จโกหกหลอกลวง ห้า คือการ ห้า คือการละเว้นจากการเสพสุขกินดื่มสิ่งของมึนเมา ผลบุญจากการรักษาศีลห้านั้นจะเฮ็ดให้บุญเก่า เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอวยพรชี้ทางให้แก่คนที่รักษาศีลห้า เกิดความโชคดี เฮ็ดให้ชีวิตพบพ้อแต่ความเจริญรุ่งเรือง ค้าขาย หยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทอง เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกปักรักษาและคุ้มครอง แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง เคล็ดลับข้อที่สามนั่นก็คือการไหว้พระสวดมนต์ เคล็ดลับในการไหว้พระสวดมนต์นั่นก็คือ ตั้งนะโมสามจบสวดอิติปิโส แผ่เมตตาแล้วนั่งสมาธิ หลังจากนั้นให้กล่าวคำว่าลูกสื่อพร้อมนามสกุล ขอระลึกถึงบุญกุศลที่ลูกเคยสร้างมาแต่อดีตแต่ชาติจนถึงปัจจุบันชาติ หากเทพตนใดดวงจิตวิญญาณตนใด ที่เคยพบเห็นลูกเคยสร้างคุณงามความดี สร้างบุญกุศลมาแต่อดีตแต่ชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ให้นอบนำเอาบุญกุศลเหล่านั้นมาเป็นคารวานปัจจัยในชาตินี้ด้วยเถิด แล้วกล่าวคำว่าสาธุ ผลบุญจากการไหว้พระสวดมนต์ที่ตัวท่านเองนั้นอาจจะฮู้โต หรือบ่ฮู้โตมาก่อนแล้วก็ตาม อาจเคยทำมาก่อนหรือบ่เคยทำมาก่อนแล้วก็ตาม ขอบอกตรงนี้เอาไว้เลยว่า ถ้าไผได้ล่วงรู้ถึงเคล็ดลับข้อนี้แล้วจะเฮ็ดให้ชีวิตโชคดี กว่าคนที่เกิดในทั้งเจ็ดวันเลยก็ว่าได้ เพราะการไหว้พระสวดมนต์นั้นจะเฮ็ดให้เกิดคำว่าเป็นคนที่มีดวงชะตามหาโภคทรัพย์ เงินล้านจะหล่นทับแบบบ่ทันได้ตั้งตัว ดวงชะตาวาสนาจะมีโอกาสสูงที่จะถูกหวยรวยเบอร์ หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ถึงว่าตัวท่านนั้นจะปิดตาจับ หลับตาซื้อ รางวัลที่หนึ่งก็จะเข้ามาหาอยู่ดี เคล็ดลับข้อที่สี่นั่นก็คือการให้ทาน การให้ทานนั้นหลายคนอาจคิดว่าเราต้องร่ำรวยเสียก่อนจึงจะสามารถให้ทานได้ ซึ่งความคิดแบบนั้นอาจจะเป็นความคิดที่บ่ค่อยจะถูกต้องปานใด เพราะการให้ทานในตรงนี้คือการให้ทานในสิ่งที่เรามี ให้เป็นสิ่งของเล็กๆน้อยๆ เช่นการให้ความรู้ผู้อื่น หรือการให้ชีวิตให้ความช่วยเหลือคนที่ทุกข์ยากลำบากเจ็บป่วย เช่นการบริจาคเลือด ผลบุญจากการให้ทานนั้นจะเฮ็ดให้ชีวิตพลิกผัน จากหลังมือเป็นฝ่ามือ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่บ่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง และจะเฮ็ดให้ชีวิตยืนยาว ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จบแล้วพิมพ์คำว่าสาธุ เขียนสิ่งที่ท่านต้องการลงก้องคลิป เพื่อเป็นการเปิดดวงเปิดทรัพย์รับโชค และฝากทุกท่านกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะบ่พลาดคำทำนายเคล็ดลับในการเสริมดวงชะตาวาสนาใหม่ๆ ได้แล้วจากช่องบุญญาบารมี แล้วชีวิตท่านจะสมหวังดั่งใจปรารถนา